นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส อิติปิโส ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู หิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ